รู้จักตัวเอง หาคำตอบว่าฉันเป็นใคร และเหมาะกับอะไร สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Better Calm Podcast กับหวานอีกครั้งนะคะ และขอบคุณมากๆค่ะที่มาเจอกันอีกครั้งนะคะใน อี พี นี้ค่ะ วันนี้หวานอยากจะชวนทุกคนค่ะ มาค่อยๆพาตัวเองกลับมาใกล้หัวใจอีกครั้งนะคะ ในหัวข้อที่หวานเชื่อว่าหลายคนเลยค่ะกำลังถามตัวเองอยู่นะคะว่าฉันคือใคร และเหมาะกับอะไร บางคนใช้ชีวิตแบบรีบเร่งค่ะ จนลืมไปเลยค่ะ ลืมหยุดที่จะถามตัวเองว่าเส้นทางที่ฉันเดินอยู่เนี่ย ใช่ของเราจริงๆหรือเปล่า หวานอยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองหลับตาและถามตัวเองดูค่ะว่าสิ่งที่ฉันทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เป็นเพราะว่าฉันรักมัน หรือว่าแค่ต้องการทำมัน ลองถามตัวเองอีกคำถามหนึ่งดูนะคะ ชีวิตที่ฉันใช้อยู่ มันสะท้อนตัวตนที่แท้จริงของฉัน หรือว่ามันแค่ภาพที่คนอื่นอยากให้เป็นกันนะ หวานเชื่อว่าคำถามเหล่านี้ค่ะ เกิดขึ้นกับเราทุกคนค่ะ โดยเฉพาะในวันที่เรารู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้า รู้สึกเหมือนหลงทาง คำถามเหล่านี้ล่ะค่ะ มันก็จะผุดขึ้นมา เพราะว่าสังคมของเราที่เรายืนอยู่ทุกวันนี้สอนให้เราต้องวิ่งให้เร็วค่ะ ต้องทำงานให้เก่ง ต้องเรียนให้เก่ง ต้องมีงานทำที่ดี มากกว่าสอนให้เรารู้ว่าเราควรวิ่งไปทางไหน นี่ก็ไม่แปลกค่ะ ที่เราทุกคนอาจจะหลงทางได้ บางคนเรียนจบมาปุ๊บก็ทำงานเลยทันที บางคนเดินตามสิ่งที่สังคมบอกว่าดีเราถึงทำ แต่ไม่เคยมีเวลาหยุดฟังเสียงหัวใจของตัวเองเลยค่ะ ว่าจริงๆแล้วเราเป็นใคร และจริงๆแล้วเราเหมาะกับอะไรกันแน่ หวานจะพาทุกคนมานั่งคุยกันค่ะ แบบใจต่อใจเลย แล้วค่อยๆถอดรหัสตัวเองกันไปนะคะ ให้เราได้ยินคำตอบของคำถามที่อยู่ในใจมาเนิ่นนานแล้วค่ะ ทำไมเราหลายคนถึงยังไม่รู้จักตัวเองล่ะ เราลองมาตั้งคำถามให้ตัวเองดูตอนนี้เลยนะคะ ถามตัวเองดูค่ะว่าฉันรู้จักตัวเองจริงๆหรือเปล่า ลองนึกดูนะคะ และสิ่งที่ฉันทำอยู่ทุกวันนี้เป็นสิ่งที่ใช่สำหรับฉันจริงไหม หรือเป็นสิ่งที่ควรทำตามที่ใครๆเขาบอกไว้ หลายคนค่ะ ที่หวานพูดคุยด้วย ไม่ว่าจะเป็นใครต่างๆนะคะ เป็นเพื่อน เป็นครอบครัว เป็นเพื่อนร่วมงาน ต่างก็มีจุดหนึ่งในชีวิตค่ะ ที่เริ่มตั้งคำถามแบบนี้กัน เพราะว่าอยู่ดีๆ เราก็รู้สึกว่าหมดแรงทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรหนักเลยวันนี้ รู้สึกหลงทางบ้าง ทั้งที่ก็มีทุกอย่างแล้ว หรือบางคนก็ทำงานเก่งค่ะ แต่กลับพูดว่าเราไม่รู้จักสิ่งนี้ สิ่งที่ฉันต้องการจริงๆ บางครั้งก็ทำงานเก่ง แต่บางทีก็ยังงงอยู่กับตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยค่ะ เพราะว่าเราโตมาในโลกที่สอนให้เราต้องวิ่งให้เร็วอะค่ะ มากกว่าที่จะสอนให้รู้ว่าควรวิ่งไปทางไหน ให้ถูก นี่แหละค่ะ ตั้งแต่เด็กเราอาจจะถูกถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร แต่ก็ไม่มีใครถามเลยค่ะว่าโตขึ้นมาแล้วอยากจะใช้ชีวิตแบบไหน เราก็เลยไม่ได้ถามตัวเอง เผลอลืมที่จะถามตัวเอง ตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันว่า สุดท้ายแล้ว ฉันอยากมีชีวิตแบบไหนกันนะ ที่ฉันมีความสุข สิ่งที่คนรอบข้างชื่นชม เช่นการสอบให้ได้อันดับดีๆ เกรด สี่ เกรด เอ แล้วมีงานที่มั่นคง มีรายได้มากมาย บางครั้งอาจไม่ใช่สิ่งที่หัวใจเราต้องการก็ได้ค่ะ และเมื่อเรารู้และเริ่มสังเกตแล้วว่า เมื่อเราเดินมาเส้นทางที่มันไม่น่าจะใช่เราแล้ว เราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเหนื่อยและเครียดกับมันง่ายๆค่ะ รู้สึกเบื่อหน่าย เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าใจของเรานี่แหละค่ะ กำลังบอกว่านี่มันไม่ใช่เรา นี่มันไม่ใช่ฉัน หวานมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งค่ะ ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนลองไปอ่านเพื่อทำความเข้าใจและเข้าใจตัวเองได้ง่ายมากขึ้นนะคะ นั่นก็คือหนังสือชื่อว่า อิคิไกค่ะ แปลว่าเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ หรือเหตุผลที่ทำให้เราตื่นขึ้นมาทุกเช้าได้อย่างมีความหมายนั่นเองนะคะ ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ค่ะ เขาได้ลงไปศึกษาชีวิตของผู้สูงอายุนะคะ ในเมืองโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งเมืองนี้นะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่หนึ่งค่ะ ที่มีคนอายุยืนมากที่สุดในโลกนะคะ แล้วเขาก็ได้พบค่ะว่า คนที่มีชีวิตยืนยาวและมีความสุข ไม่ใช่การกินอาหารสุขภาพแล้วก็ออกกำลังกายเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่สิ่งที่พวกเขามีค่ะ ก็คือหลักอิคิไกนี่เองนะคะ คือการมีเหตุผลที่จะทำให้พวกเขาตื่นขึ้นมาในแต่ละวันนี่เองค่ะ หลักของอิคิไกนะคะ มีง่ายๆสี่ข้อด้วยกันค่ะ ที่จะช่วยให้เรารู้จักตัวเองนะคะ สิ่งแรกค่ะ ก็คือสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เรารัก และข้อสอง สิ่งที่เราเก่ง สาม คือสิ่งที่โลกต้องการ และสุดท้ายข้อสี่ คือสิ่งที่เราสามารถสร้างรายได้จากมันได้ค่ะ ถ้าทั้งสี่ข้อนี้เป็นวงกลม เมื่อซ้อนกันจะมีจุดตรงกลางนะคะ นั่นแหละค่ะ เรียกว่าอิคิไกค่ะ จุดอิคิไกนี่แหละค่ะ คือจุดที่เราทุกคนเนี่ยจะเป็นคนแบบนั้นอย่างแท้จริง เราต้องหาหลักอิคิไกของเราให้เจอ ด้วยหลักสี่ข้อนี้ค่ะ เราจะค้นพบและรู้จักตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ ฟังดูแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ อาจจะฟังดูเรียบง่ายนะคะ แต่จริงๆแล้วมันลึกซึ้งมากนะคะ เพราะว่าคนจำนวนมากเลยค่ะ อาจทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดค่ะ แต่ไม่ได้สิ่งที่เรารัก ลองฟังคำนี้ดูนะคะ อาจจะทำในสิ่งที่เราถนัด เราเก่ง แต่ว่าเราไม่ได้รักมัน หรือบางคนอาจจะทำสิ่งที่สร้างรายได้ได้มากๆ ทำรายได้ได้ดีเลยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วกลับรู้สึกว่ามันไม่เห็นมีค่าเลย งานนี้ เงินที่ได้มาไม่เห็นมีคุณค่าอะไรกับฉันเลย นี่แหละค่ะ อิคิไกไม่ได้แปลว่าต้องลาออกตัวเองนะคะ เมื่อเราค้นพบแล้วไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องลาออกเพื่อไปอยู่บนเขา ไปอยู่โดดเดี่ยว ไปอยู่ปลีกวิเวกคนเดียว แต่มันหมายถึงการที่เราอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ แม้จะใช้ชีวิตแบบเดิม ที่ทำงานเดิม บ้านหลังเดิม ครอบครัวเดิม นะคะ บางคนอาจจะพบอิคิไกผ่านการเขียนหนังสือก็ได้ค่ะ บางคนอาจจะพบอิคิไกผ่านการที่เป็นคุณแม่ดูแลลูกอย่างมีความหมายก็ได้ บางคนอาจจะพบว่าตัวเองได้ทำอาชีพเล็กๆเนี้ยแล้วช่วยผู้คนในชุมชนได้ เนี่ยค่ะ คือการค้นพบตัวเองในแบบชีวิตเดิมที่เราเป็นอยู่ค่ะ แต่เราหาตัวเราให้เจอ แล้วหวานก็เชื่อค่ะว่าทุกคนเองก็สามารถค้นพบอิคิไกของตัวเองได้ไม่ยากนะคะ ถ้าฟังคลิปนี้จนจบค่ะ หวานมีตัวอย่างนะคะ เป็นแรงบันดาลใจจากสตีฟ จ็อบส์และ เจ เค โรลลิง มาฝากค่ะ สตีฟ จ็อบส์นะคะ เขาเคยเล่านะคะ ว่าเขาเนี่ยวิ่งตามสิ่งที่เขารักมาตลอดเลย แม้ว่าตอนนั้นเนี่ยมันดูแบบไม่มีเหตุผลไร้เหตุผลในตอนแรกค่ะ เขาก็ยังทำในสิ่งที่เขารักมาตลอดนะคะ และเขาเนี่ยได้ไปลงเรียนวิชา Calligraphy ค่ะ ที่ดูเหมือนไร้ประโยชน์ในตอนนั้น วิชา Calligraphy นี่คืออะไร เดี๋ยวหวานจะมาอธิบายกันนะคะ Calligraphy เนี่ยตอนนั้นน่ะดูเหมือนไม่มีประโยชน์ ไม่ค่อยมีใครเรียนเลยค่ะ แต่เขากลับสร้างแบรนด์ Apple เนี่ยค่ะ ได้อย่างมีดีไซน์ที่สวยงาม จนกลายเป็นตำนานขึ้นมานั่นเองนะคะ มีใครรู้จักวิชานี้บ้างคะ วิชานี้นะคะเป็นการเขียนค่ะ เป็นการออกแบบฟอนต์ค่ะ ที่ให้ดูมีกราฟิกอะค่ะ สามารถที่จะออกแบบตัวอักษรให้เป็นลายเส้นได้สวยงามในแบบฉบับของตัวเองนะคะ สามารถนำไปโหลดขายทำเป็นศิลปะนะคะ งานแสดงโชว์ได้มากมายเยอะแยะเลยค่ะ จากการออกแบบตัวอักษรนี่แหละค่ะ นี่คือวิชา Calligraphy นะคะ และใน อี พี นี้นะคะ หวานก็มีการบ้านค่ะ ให้ทุกคนนะคะ กลับไปค้นพบตัวเองค่ะ ค้นหาตัวเองนะคะ ด้วยการบ้านที่หวานจะมอบให้วันนี้ค่ะ ให้ไปหาตัวตนของเรานะคะ ในแบบฝึกหัดง่ายๆที่หวานจะให้ไปรู้จักตัวเองใน ห้า วันค่ะ ลองทำติดต่อเนื่องกันนะคะ ต่อเนื่องกัน ห้า วันนะคะ แล้วเราจะค้นพบตัวเองได้ง่ายๆไม่ยากเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ ในวันแรกเนี่ย หวานอยากให้เราเขียนค่ะ ในสิ่งที่เราหลงไหล สิบ ข้อ สิ่งที่เราหลงไหล สิบ ข้อ จะเป็นสิ่งที่เรารักอะไรก็ได้ค่ะ ที่เรารู้สึกว่าเราหลงมันมากๆเลย เช่น เราชอบฟังพอดแคสต์ เราชอบดอกกุหลาบ เราชอบเสียงขันทิเบต เราชอบฟังเพลง เราชอบเดินเล่น เราชอบเขียนหนังสือ เราชอบอ่านหนังสือ เราชอบไปร้านกาแฟ อะไรก็ได้ค่ะ เขียนไปเลยค่ะ สิบ ข้อนะคะ สิบ ข้อที่เรารักเราหลงไหล ส่วนมาต่อกันในวันที่สองค่ะ ให้เรานั่งเขียนค่ะว่าสิ่งอะไรที่ฉันเนี่ยทำได้ดีโดยธรรมชาติ ทำได้ดีโดยธรรมชาติเลยค่ะ ที่เป็นเราเนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำสวน การปลูกผัก การ ทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะ คิดให้มันแบบ เราทำได้ดีอย่างเป็นธรรมชาติ เรารับฟังคนอื่นเก่ง เราชอบช่วยเหลือคนอื่น เขียนได้เลยค่ะ อันนี้ไม่จำกัดข้อค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราทำได้หลายๆอย่าง ทำดีได้หลายๆอย่าง โดยธรรมชาติเราเขียนไปได้ไม่จำกัดข้อเลยค่ะ อันนี้ ส่วนมาในวันที่สามค่ะ ให้นั่งเงียบๆกับตัวเองสักสิบนาทีก่อนเขียนนะคะ และสังเกตดูค่ะว่าเวลาที่ทำอะไรแล้วเราลืมเวลาไปเลย ทำแล้วเพลินจนลืมเวลานั้นไปเลย ลืมดูนาฬิกาไปเลย นั่นคือสิ่งอะไร นั่นคือเรากำลังทำอะไรอยู่ ลองดูนะคะในวันที่สาม ลองนึกดู ส่วนมาในวันที่สี่ค่ะ อยากให้นึกถึงปัญหาหรือสิ่งที่โลกกำลังอยากให้เราช่วยแก้ นึกถึงปัญหาสิ่งที่โลกกำลังต้องการให้เราช่วยแก้คืออะไร อันนี้อย่างเช่นนะคะ ถ้าเรา ลองคิดถึงว่าเรา เราเห็นสิ่งนั้น เหตุการณ์นั้น แล้วเรารู้สึกอยากจะเข้าไปช่วย นั่นนะคะ คืออะไร เช่นสมมุติว่าเรา เอ่อ เห็น คนแก่กำลังจะ ข้ามถนนถือของหนักๆ เราอยากจะทำอะไร เราอยากจะช่วยอะไร หรือเราเห็นเด็กที่ เขาไม่เข้าใจ คำถามข้อนี้ ทำการบ้านไม่ถูกข้อนี้ เราอยากจะช่วยยังไงได้ วิธีแก้ของเราคืออะไรบ้าง ลองเขียนเล่าไปเลยค่ะ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ แค่เราคิดและเราลงมือเขียนลงไปค่ะ และต่อมาในวันที่ห้านะคะ ลองดูค่ะว่าข้อไหนบ้างที่มันทับซ้อนกัน มันเหมือนกันบ้างนะคะ ตรงนั้นล่ะค่ะ คือจุดสำคัญค่ะ มันเป็นจุดเริ่มต้นของตัวตนที่แท้จริงของเราค่ะ ลองนั่งอ่านดูตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สี่เลยค่ะ ว่า อะไรข้อไหนที่มันดูคล้ายคลึง มันตรงกัน มันดูทับกัน มันดูไปด้วยกันได้ นั่นล่ะค่ะ อาจจะเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราลึกๆที่ซ่อนอยู่ก็ได้นะคะ โดยที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลย ใช้เวลาอยู่กับมันนะคะ ทั้งหมดนี่แหละค่ะ การบ้านที่หวานให้ไป อยู่กับตัวเอง อย่างอ่อนโยน ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่งนะคะ การที่เราจะรู้จักตัวเองได้เนี่ย มันไม่ใช่การแข่งขันค่ะ แต่เป็นการเดินเคียงข้างไปกับตัวเองทุกๆวันนะคะ ร่างกายของเรา ใจของเรา ฝึกที่จะเรียนรู้ไปกับมันค่ะ เหมือนเราเดินไปข้างๆเพื่อนรักที่สุดของเราในชีวิตนี่แหละค่ะ ไปด้วยกันทุกวัน สุดท้ายนะคะ หวานอยากจะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยค่ะ ในโลกใบนี้ที่ต้องการเราในแบบที่เป็นเรานะคะ เราอยากให้เป็นตัวเองที่สุดในเวอร์ชั่นที่ดีของเรานี่แหละค่ะ เพื่อพัฒนาต่อยอดตัวเองกันนะคะ หวานอยากให้ทุกคนรู้ว่าการที่เรารู้จักตัวเองอะค่ะ มันไม่ใช่คำตอบเดียวในชีวิต แต่มันเป็นเส้นทางค่ะ ที่จะทำให้เราอยู่กับตัวเองได้อย่างสงบ และเต็มที่ไปด้วยกันกับมันนะคะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้ค่ะ และหวานหวังว่าการบ้านในวันนี้จะไม่ยากเกินไปนะคะ แล้วขอให้ทุกคนนะคะ ค้นพบตัวเองได้อย่างแท้จริง รู้ รู้ลึกถึงตัวเองนะคะ ว่าเราเป็นคนยังไง แล้วเราเหมาะกับอะไรนะคะ ถ้ามีคำถามอะไร พิมพ์คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ และขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ